สพปอำนาจเจริญ องค์กรแห่งนวัตกรรม
เรียนการสอนของโรงเรียนบ้านโสกท่าวังหิน สพป.อำนาจเจริญ สิ่งที่เราพบคือความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาของการพัฒนา
ขอเชิญทุกท่านพบกับเรื่องราวความสำเร็จ ของการใช้ DLTV ในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ ของนักเรียนโรงเรียนบ้านโศกท่าวังหิน โดยใช้รูปแบบ S-Idea Model ซึ่งเป็นแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม โรงเรียนบ้านโศกท่าวังหิน โรงเรียนขนาดเล็กในอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ได้เผชิญกับความท้าทายด้านการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปัญหาการขาดแคลนครูไม่ครบชั้น ครูผู้สอนที่ไม่ตรงตามวิชาเอก เพื่อให้การศึกษาที่มีคุณภาพ เข้าถึงนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียม โรงเรียนจึงได้นำระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เข้ามาเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านโศกท่าวังหิน มีความพร้อมด้านปัจจัยพื้นฐาน ด้วยห้องเรียนที่ติดตั้งอุปกรณ์โทรทัศน์ และระบบรับสัญญาณ DLTV ครบทุกห้อง รวมถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ที่ครอบคลุมทั่วบริเวณ เราได้จัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ สะอาด ปลอดภัย มีแสงสว่างเพียงพอ และอากาศถ่ายเทสะดวก คณะครูผู้สอนมีการเตรียมการสอนล่วงหน้าอย่างละเอียด ศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อ และใบงานอย่างถี่ถ้วน รวมถึงรับชมวิดีโอการสอนจาก DLTV ก่อนถึงวันสอนจริง เพื่อเตรียมพร้อมเป็นผู้สนับสนุน การเรียนรู้ของนักเรียนอย่างเต็มที่ การจัดการเรียนรู้ร่วมกับโรงเรียนต้นทางเป็นสิ่งสำคัญ ครูประจำชั้นจะคอยกำกับดูแล สร้างบรรยากาศที่เหมาะสม กระตุ้นให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรม และให้ความช่วยเหลือเป็นรายบุคคล หากนักเรียนไม่เข้าใจบทเรียน หลังจากการเรียนรู้ ครูจะร่วมกับนักเรียน สรุปสาระสำคัญของบทเรียน เพื่อทบทวนและสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการวัดและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการสอนซ่อมเสริมสำหรับนักเรียนที่ยังไม่บรรลุวัตถุประสงค์ นักเรียนของเรามีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการเรียนรู้ผ่าน DLTV พวกเขามีความเข้าใจในวิธีการเรียนรู้ มีความรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมาย เข้าเรียนตรงเวลา และมีความตั้งใจเรียนอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ นักเรียนยังช่วยกันดูแลรักษาอุปกรณ์ DLTV อย่างปลอดภัย และมีความรับผิดชอบในการใช้งาน และบำรุงรักษาอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ผลลัพธ์จากการจัดการเรียนรู้ด้วย DLTV และการใช้รูปแบบ S-Idea Model ที่โรงเรียนบ้านโศกท่าวังหิน แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนมีผลการประเมินในระดับดีขึ้นไปถึงร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดสอง และนักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรในระดับดีขึ้นไปถึงร้อยละหนึ่งร้อย รวมถึงมีทักษะการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ความสำเร็จนี้เป็นผลมาจากการมีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็งของผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ทั้งผู้บริหารสถานศึกษาที่วางแผนและสนับสนุนทรัพยากร
สำหรับคุณครูตอนนี้ก็มาเป็นจิตอาสา เนื่องมาจากว่าดูสภาพของโรงเรียนแล้ว ทางคุณครูก็ไม่ครบชั้น ก็เลยจำเป็นว่าตัวเองก็ไม่มีงานทำคือตอนนี้ได้พักผ่อนสบายๆ แต่ยังคิดถึงลูกๆอยู่ ยังอยากจะมาช่วยโรงเรียนว่าทำยังไงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเราจะได้เพิ่มขึ้น ก็เลยต้องมาช่วย อีกอย่างก็ได้มีความสุขด้วยเมื่อได้อยู่กับเด็กๆ และอีกอย่างสังเกตดูแล้วการพัฒนาของโรงเรียน การสอบโอเน็ตแต่ละปีผลสัมฤทธิ์ก็รู้สึกว่าจะสูงขึ้น ทำให้เด็กได้มีความรู้มากขึ้นนะคะ
โศกท่าวังหินในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญนะครับ วันนี้ท่านพิทยานามลือผู้การสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญมอบหมายให้กับผมนายกยุทธกิจพันธ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะครับ ออกมานิเทศ และก็มาเยี่ยมนะครับในส่วนของการจัดการเรียนการสอนในระบบ DLTV
ชุมชนที่ให้การสนับสนุนและร่วมระดมทุน ตลอดจนผู้ปกครองที่มีบทบาทในการกำกับดูแลการเรียนรู้ของบุตรหลานผ่าน DLTV เมื่อนักเรียนไม่สามารถมาโรงเรียนได้ โรงเรียนบ้านโศกท่าวังหิน มุ่งมั่นที่จะพัฒนาการจัดการเรียนการสอนด้วย DLTV อย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของนักเรียน ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และสร้างเจตคติที่ดีในการเรียนรู้ เราเชื่อมั่นว่าการศึกษาที่มีคุณภาพและเท่าเทียม จะเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาเยาวชนของชาติ ให้เติบโตอย่างมีศักยภาพ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านโศกท่าวังหินได้รับรางวัล โรงเรียนต้นแบบนวัตกรรมการนิเทศ การจัดการศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูได้รับรางวัลนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน นักเรียนปฐมวัย ผ่านการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Project Approach นักเรียนประถมศึกษาเรียนรู้ผ่านกระบวนการ Project Based Learning นำไปสู่การเป็นนวัตกร ผลการทดสอบระดับชาติ หนึ่ง มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อยู่ในระดับดีมาก สอง ผลการทดสอบความสามารถขั้นพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม อยู่ในระดับดีมาก สาม ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก อยู่ในระดับค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ส่งผลให้มีจำนวนนักเรียนในแต่ละปีการศึกษาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสอง คน โรงเรียนบ้านโศกท่าวังหิน โรงเรียนแห่งนวัตกรรม สร้างสรรค์นวัตกร